เคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะ ประมาณ เจ็ด เซนได้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนาเนาะ ก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ สาม ปีค่ะ สวัสดีค่ะ วลีค่ะ เคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะ ประมาณ เจ็ด เซนได้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนาเนาะ ก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ สาม ปีค่ะ พอประมาณเข้าปีที่สามอะค่ะ เริ่มมีอาการปวด ปวดมากขึ้น ปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละ ก็เลยทำการ ไปหาคุณหมอ พอไปก็ไปทำการตรวจ เอ็กซเรย์ทุกอย่างเลย แล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็น เนื้องอกในรังไข่ค่ะ ประมาณ เจ็ด เซนได้ แล้วก็ มีพังผืดค่ะ ที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลย เกิดจากภาวะที่ประจำเดือน มีการฝังตัวไว้อะค่ะ ที่ ไม่หลุดออกมาประมาณนี้ ก็ ไปที่นั่นเราก็จะมีการเช็คอินปกติเนาะว่าเรามาโรงพยาบาลที่นี่เพื่ออะไรค่ะ แล้วก็พอดีเพื่อนนะคะ เห็น ในเฟซว่าก็เลยทักมาถามว่าไปทำอะไรที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนาะ งั้นลองเอา ผลิตภัณฑ์ไปทานดู ใช่ ก็เลยได้มาทานสองกระปุกเนาะ ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้ม ทานไปประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ค่ะ จะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้น แต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุด ใช่ปะ พอตอนเย็นนะคะ อาบน้ำ ก็จะมีหลุดออกมาเลย จากช่องคลอดค่ะ ประมาณเท่ารกแมวเลย จะเป็น เหมือนใยๆหรือเหมือนเลือดเสียค่ะ เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่กัน ก็คือเท่ากับรกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ เริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ ยังจะเป็นสีช็อกโกแลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกำลังล้างออกมา ใช่ แล้วก็ พอประมาณเดือนที่สองที่สามก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะ ทุกวันนี้ก็ประจำเดือนก็มาปกติแล้ว ขอบคุณพอเรตีนะคะ ที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ